นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ฝนตกปลาก็ขึ้นนะครับเนาะ ตัวที่สวยเลยนะครับเนาะ
เพราะว่า
ช่อนตัวใหญ่ๆ
ไอ้แต่ก่อนมันก็เต็มทุ่งนาแหละ
ครับผม ขึ้นมาแต่ชีเลยเหรอพี่
มันตามสระตามหมู่บ้าน
ตามสระก็ขึ้นแต่ว่าจะขึ้นหาที่ไปเหรอเนาะ
ครับ
ครับ
พวกตามสระหมู่บ้านเงี้ยเขาไม่เคยได้สูบไม่เคยได้อะไร
ครับพวกที่ไม่เคยได้สูบใช่ไหมขึ้นนะ ครับพี่น้องฝนตกเมื่อคืนครับ เพิ่นกระหมานครับไปขายของได้ปลามาปลาดุกนาพี่น้อง เอามาปิ้งเนาะพี่น้องเนาะปิ้งใส่กับ ตำบักถั่วที่ นี่ครับเฮาสิผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เฮาสิมาหมักแล้วก็ย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ปลาดุกตัวงามนะครับนะ โอ้โหครับเพิ่นว่าปลา มันอยู่ติดชี่นะครับมื้อนี้ปลาติดชี่ ชี่หรือซี่ล่ะติดซี่แล้วแม่น้ำชี่แม่น้ำชี่ครับ <laughs> นี่ครับ มาย่างกินมาพี่น้องมาใส่กระตำบัก ถั่วเนาะครับมื้อนี้เนาะเหลืองอีหุ้ยครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมา ปิ้งปลาดุกพี่น้องปิ้งปลาดุกนี่ครับผมจะ โรยเกลืออย่างเดียวนะพี่น้องเนาะใส่เกลืออย่างเดียวนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่เด้อพี่น้องนี่ใส่จังหน่อยนะ มาครับมาย่างกันแค่นี้แล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไก่สีสุกแล้วนะครับเนาะ ย่างปลาดุกนาพี่น้องเหลืองๆเลยครับไข่เต็มท้องนะครับมันโตกับว่าไข่ <laughs> นี่ครับเนาะ มาแสบๆก็ประสงค์ริมโขงพี่น้องครับ ใส่กระตำบักทั่วพี่น้องนี่ ครับมึงเนื้อนะครับ เหลืองเลยนะครับเนาะ ครับมาครับมา โอ้โอ้โอ้ แกงขี้เหล็กน้ำพี่น้อง ขี้เหล็กหน้าบ้านครับไม่เห็นมันงามครับใส่ได้ขี้เหล็กนะพี่น้องบ่ได้ใส่หยัง ขี้เหล็กสดๆออกครับต้มออกประมาณ จังน้ำไหม
สี่
สี่น้ำครับจังแกงไหนได้พี่น้องไม่ให้มันขมครับ นี่ครับแกงกินง่ายๆอยู่บ้านเนาะพี่น้องนี่ครับ สดฮ้อนๆ น่าจะสุกกันแล้วพี่น้องได้ที่แล้วนะครับปลาดุกย่างของเฮา กินทอนตัวเนาะพี่น้องเนาะไปที่นี่ครับมาจัดจานกับประสงค์ริมโขงครับครับ เนื้องามพี่น้อง ครับเป็นแสบเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมา เรียบร้อยครับพี่น้องมาใส่ตำบักทั่วกับปิ้งปลาดุกพี่น้องแคบหมูนุ่มจีนครับบักแตง แกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยแสบๆน้ำกันครับกับประสงค์ริมโขงครับผม ปลาดุกย่างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องปลาดุกนาเฮานะครับเนาะ3ตัวพ่อมื้อนี้ ก็สิมี หน่อไม้น้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับมา ใส่กับกระถินริมหลัวนะครับเนาะ ครับ น่าทานไหมครับพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม ทางบ้านที่เก่าพี่น้องทางบ้านที่เก่า สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ มา ยามมื้อเช้าคือเก่าครับ ข้าวงายตาเหลือก ใส่กับข้าวเจ้าด้วยมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับ เจ้าใหม่ๆร้อนๆมะลิของเราเองนะครับ เฮ็ดนาก็ต้องกินข้าวเจ้านะครับเนาะ นานๆกินข้าวเหนียวพี่น้อง อ่ะ ใส่กับตำบักถั่วครับ ตำบักถั่วครับ แคบหมู ขนมจีนพี่น้อง กระถินริมรั้ว กับปิ้งปลาดุกนาพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะครับ เหลืองๆเลยนะครับ น่าทานไหมพี่น้อง ป้องปาย ใส่กับตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ มีหน่อไม้นำพี่น้อง หน่อไม้ ซื้อเพิ่น 20 บาทได้บักหลายครับ ทางนี้ บ่อึดอยากอึดกินไปกับบักแตง มา บ่ต้องเอาหลายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เลยตัว นี่ครับ ลืมบอก แกงขี้เหล็กใหม่ๆเลยครับ หน้าบ้าน มันงามหลาย ตัดง่ามันออกแล้วมันแตกมาใหม่นะครับ คนกายไปกายมาเพิ่นก็เที่ยวเก็บอยู่นะครับเนาะ แต่เพิ่นย้านหมา อยู่บ้านหมาหลายนะครับ มา แซ่บๆนำกันพี่น้องมา โอ้ แมงวันกำลังหลายครับ อ่ะ ใส่ปลาดุกนี่ละก่อน ตำบักแตงก็ซื้อเพิ่นมาครับ ใหม่ๆเลย ตำบักแตงเพิ่นว่า <laughs> ตำบักถั่ว <laughs> นี่ครับ มาดียังบอกผิดอยู่นะ ฝากเข้ามาติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวบ่บอกเลยครับ เดี๋ยวว่าบ่บอกว่าบ่ให้มาติดตาม นี่ครับ แกงขี้เหล็กพี่น้อง ขมปานผักขี้เหล็ก ฮ้อนเลยครับ อ๋อ ปลาใหม่ๆ ใส่กระตำถั่ว ขายของไม่พอพอดีพี่น้อง กรอบเลย กรอบโพด ขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์มานะครับเนาะมาเล่นมาทักทาย กับประสงค์ริมโขงพี่น้อง ครับ ว่ามันกินได้เบิดนะพี่น้องแขวเพิ่นดี เฮาแขวบ่ดีเฮาก็เอาออก <coughs> แซ่บพี่น้องใหม่ๆเลย ปลาหม้อนี่มันสิอยู่ใกล้ซี่แน่เด้อพี่น้อง ซี่หลวงปู่ฤทธิ์แถวเฮานี่นะครับ อาหารหลายครับอาหารหลาย เนื้อนุ่มคือเพิ่นว่าอีหลีตัวล่ะ เพิ่นว่าปลาซี่สิเนื้อนุ่ม หลายอย่าง กาเว้า ฮ้องรัดกันครับว้าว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  ทางว่าเขา ได้หยังน้อเฮ็ดสู่พี่น้องให้กินให้เบิ่ง ไปพ้อปลาพอดีครับ จบเจือ คลิปแท้ ครับ คักบ่พี่น้อง มองมันเป็นติดคอเขาเอาออก อย่าไปหยำมันนะครับ ติดคอมาสิยากหมอมันยังครับ อร่อย สมัยบ่พี่น้อง เป็นต้มเสริมขายดิ ใส่ผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง เพิ่งก็หลายนึง หมูกินกินผู้เดียวแล้วพี่น้อง แห้งได้กินหลายตัว แม่นบ่ครับ มีผู้แย่ง เพิ่นได้มาหลายอยู่นะครับในปลามา ประมาณ 4-5 โลนี่พี่น้อง ปลาคอใหญ่ได้มาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิต้มยำให้พี่น้องเบิ่ง มื้อหลังเนาะ มื้อนี้กิน ปลาดุกไปก่อน กินเกลี้ยงในท้องเนาะพี่น้องเนาะ อีปูพี่น้อง แกงขี้เหล็กพี่น้อง เป็นยาเลยนะ ถ้าทางบุรีรัมย์ เพิ่นสิแกงใส่กะทินะครับใส่หมูนะครับ ก็มาเคยซื้อมากินอยู่พี่น้อง ใส่หมูใส่ไก่ แล้วแต่เจ้า ปักใต้ร้านปักใต้ผมก็ซื้อมากินประจำ อร่อยมาก อร่อยมากแกงขี้เหล็กปักใต้ ว่าคิดได้เนาะ เนาะ ไข่เต็มท้องครับ เบิ่งแน่นะเบิ่งแน่นะเบิ่งแน่นะ ครับ โอ้โห เอาเลยเด้อครับ เป็นอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีทั้งตัวถูกจับได้และถูกจับบ่ได้ ตัวที่ถูกจับได้ก็จะไม่ได้ไปต่อครับ ดูดหัวจุดๆ ครับพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาบ่ พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับ คันอยู่เมืองใหญ่ก็หากินยากแน่เพราะปลาหน้า ส่วนมากเป็นปลาเลี้ยง อันนี้ได้มาใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่นก็แต่มา บริหารงานเลยพี่น้องไปนอนเบิดคืนในนี่ ฝนตกปลามันขึ้นนะครับ ต้องเก่งพร้อมเด้พี่น้อง บ่ว่าผู้ใดก็หาได้เด้ปลา ต้องรู้จักทางปลานะครับ เจ้ามาเก่งกันกับหุ่นจักทางป่ามากัน มาจากบ้านไหน ยุ่งกัด รบกวนยามคนกินนะครับ แกงมันบานเหมือนใส่แต่ผัก หอมกระเทียม ตะไคร้ ใส่น้ำปลาแดกลงไปนี่อู้คัก มันคือบอก ไข่ เฮ็ดกินมันเลยพี่น้องเด้อ ครับ อร่อย เราก็จะออกนิดหนึ่งฮะ ผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ อร่อย เนาะ อย่างไร ครับ พี่น้อง เนื้อนิ่มจริงเหมือนเขาว่าจริงๆนะเนื้อมันจะนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวลงบางก้างนะครับ ทุกนิ้ว มันแก่อยู่หนู มาเลยครับมาแสบกัน อย่าลืมเข้าไปติดตามเลยพี่น้องเลยติดตามผมนะ เป็นกำลังใจให้ประสงค์ริมโขงนะครับ พี่น้องทางบุรีรัมย์นะครับเนาะ ลูกค้านะครับ FC ทุกคนนะครับ บอกต่อกันนะครับเนาะว่า มีคลิปดีๆนะครับเนาะ ยังไงพี่ให้น้องในเบิ้งครับ กินอาหารอีสานบ้านๆนะครับเนาะ แซ่บแบบบ้านๆ อยู่จุดๆพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บกะกินให้บายเนาะพี่น้อง ครับทำง่ายพี่น้อง จูดๆไม่เลยพี่น้อง นะครับ ของแท้นะครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ เนื้อสวย โอ้มดมดมด ครับ ปูนาพี่น้องจำข้าวเหนียวคักโคตรเลย แต่เขาไม่มีข้าวเหนียวนะครับเนาะ ดูแต่น้ำนัวก็พอครับ เราไม่ย้ำนะครับเราไม่ย้ำ ไม่ย้ำนี่คือไม่เคี้ยวนะครับ นัวมาก ดองน้ำปลาไว้นะพี่น้อง ดองน้ำปลาก็ดองซีอิ๊วขาว เดี๋ยวแต่เฮาสิดอง มักนัวก็ น้ำปลา ก็ทีนี้ล้วนจริงนะครับ ขางเหือนเลย หมดอย่างน้อยจับหลังพี่ ไป ก็มันสดด้วยกันนะนี่ ตัวยังอ่ะ บานปลายเลย มาขายหอม พริกหอมกระเทียมผมขายเบิดเนี่ย ผมที่ออกเล่ขายไปตอนเช้านะครับนอกจากจะออกแต่เช้า ประมาณนี้เราก็เข้าบ้านนะครับ ทำข้าวกิน ว่างพี่น้องว่างเลยอยากเฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อาหารกะหลายนะครับอาหาร นี่คือจังไม่ถึงมื้อนี้ก็ ย่ามปลาก็ได้กินปลานะครับ ย่ามเห็ดก็ได้กินเห็ด จังไดก็ว่าขี้โปมเนาะ ขี้โปมหรือกีรอครับ อาจจะเอิ้นคนละแบบ เดี๋ยวออกมานำเนื้อกลาง ทีหลังก็ใส่เล็กอย่างดีกว่าครับใส่เป็นอันอื่น อย่างแบบอันนี้เลยพริกเอา บ่ใหญ่ยังระยะในกลางที่ก็ครับ ทรมานดิ นัวเกลือ ยังไม่ได้กลางง่ายกว่าพี่น้อง นะครับพี่น้องเนาะฝากเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง <coughs> ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเบิ่งช่องประสงค์ริมโขงแน่นะครับเนาะ ตั้งใจเฮ็ดอยู่นะครับ ฝากผลงานนะครับหนุ่มบุรีรัมย์ หนุ่มอุบลคนบุรีรัมย์ หอมหอม ฝากไปอีกคนในด้วยพี่น้องเด้อ แกงขี้เหล็ก จะใส่นะครับพี่น้องเนอะ มากดไลค์ ถืกใจกดแชร์ให้ประสงค์ริมโขงนะครับ อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว จะบ่เบิดปานใดครับ ก็เหลือเล็กๆน้อยๆครับเนาะ โอเคครับ มื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง